สวัสดีครับ มาพบกับรายวิชาการออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 โดยครูต่อขอสอนนะครับ ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะครับ เรื่องการรวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ปัญหา ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในครั้งที่ 2 นะครับ เรามาทวนเนื้อหาในครั้งที่แล้วกันก่อน ซึ่งเป็นเกี่ยวกับเรื่อง วิเคราะห์แนวทางการแก้ปัญหา โดยการใช้คำถาม 5W1H นะครับ นั่นคือ What เกิดปัญหาอะไร Who ปัญหานี้เกิดขึ้นกับใคร Why ทำไมจึงเกิดปัญหานี้ When ปัญหานี้เกิดขึ้นเมื่อใด Where ปัญหานี้เกิดขึ้นที่ไหน และ How จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไรครับ ซึ่งเมื่อเราได้กรอบของปัญหาแล้ว จากนั้นครับเราต้องทำการรวบรวมข้อมูล หรือแนวคิดที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาที่เหมาะสมที่สุด ก่อนจะทำนั้นจะต้องกำหนดประเด็น เพื่อประหยัดเวลาและง่ายในการค้นหาข้อมูลครับ ซึ่งขั้นตอนในการรวบรวมข้อมูลมี 3 ขั้นตอน ดังนี้ครับ 1. ทบทวนกรอบของปัญหาอีกครั้ง นั่นคือ เราจะต้องตรวจสอบเช็คให้ถูกต้องว่า ตรงนี้นะครับคือส่วนของกรอบปัญหาที่เราจะต้องการหาจริงๆ 2. ระบุประเด็นที่จะรวบรวมข้อมูล ซึ่งจะเป็นการวางแผน เป็นการตรวจสอบประเด็น เป็นการระบุประเด็น เพื่อให้ประหยัดเวลาและตรงประเด็นที่สุดนะครับ และ 3. ระบุแหล่งข้อมูลและวิธีการรวบรวมข้อมูล ซึ่งในการรวบรวมข้อมูลนะครับ สามารถหาได้จากหลายแหล่งข้อมูลด้วยกัน แต่เมื่อเราค้นหาข้อมูลแล้วนะครับ ต้องระบุแหล่งข้อมูล และวิธีการรวบรวมข้อมูลด้วย เพื่อเป็นการให้เครดิตกับเจ้าของข้อมูลนะครับ ดูตามตัวอย่างนะครับ จากครั้งที่แล้วครับ เรามาพูดถึงปัญหาขยะล้นถังนะครับ ทีนี้ครับถ้าเราต้องการลดปริมาณขยะ เราต้องสืบค้นข้อมูลอะไรกันบ้าง เริ่มจาก 1 ครับ สาเหตุที่ทำให้ขยะล้นถัง 2. สำรวจประเภทของขยะ 3. ศึกษาพฤติกรรมการทิ้งขยะของนักเรียน และ 4 นะครับ วิธีการลดปริมาณขยะแต่ละประเภท ในการรวบรวมข้อมูลนะครับ สามารถทำได้หลายวิธีนะครับ ได้แก่ 1. ครับ สัมภาษณ์ 2. สำรวจ 3. สังเกต 4. ทดลอง 5. ทบทวนเอกสาร 6. การทำสำมะโน ซึ่งนอกจากนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ง่ายและสะดวกและนิยมใช้ในปัจจุบัน นั่นคือ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้โปรแกรมค้นหาบนเว็บ หรือที่เรียกว่าเว็บ Search Engine เช่น Google Ask Yahoo Bing หรือในตามต่างประเทศก็จะมีอย่างเช่นประเทศจีนก็จะมี Baidu เป็นต้นนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยในการค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ หรือ Search Engine นะครับ เราต้องใช้ keyword นะครับในการค้นหา เพราะถ้าเราใช้คำที่ กว้างจนเกินไป เราจะเจอข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องไปด้วยครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียเวลาในการค้นหาข้อมูลในการรวบรวมข้อมูลไปอีกครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราต้องการข้อมูลเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะ ถ้าเกิดเราพิมพ์แค่คำว่าขยะอย่างเดียวครับ เราอาจจะได้ข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องไปด้วย เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม การคัดแยกขยะ หรือว่าเป็นเรื่องที่พูดถึงขยะเฉยๆครับ ไม่ได้พูดถึงเกี่ยวกับการลดปริมาณขยะ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้คำในการค้นหากว้างเกินไปครับ ก็จะเจอข้อมูลที่ไม่เกี่ยวข้องไปด้วย ดังนั้นครับ keyword ก็เป็นสิ่งสำคัญในการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตครับ เราก็กำหนดกรอบในการ ใช้ keyword ให้มันแคบลงกว่าเดิมครับ ด้วยการเขียนคำว่าการลดปริมาณขยะครับ ก็จะค้นพบวิธีการลดปริมาณขยะที่เยอะแยะเลยครับ ไม่อ้อมตรงประเด็นอีกต่างหากครับ ถ้าเราใช้คำที่เจาะจงจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งเมื่อเราค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนะครับ ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมันมีเยอะแยะไปหมดครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่าข้อมูลตรงนี้มันน่าเชื่อถือครับ อย่างแรกครับที่เราต้องดูเลยคือ มีชื่อผู้เขียนครับที่ชัดเจนนะครับ ซึ่งเราจะได้รู้ว่า ผู้แต่งตรงนี้ครับ ผู้เขียนตรงนี้ได้เขียนได้ผ่านการคัดกรองมาแล้วอย่างถูกต้อง 2 ครับ แสดงวันที่ในการเผยแพร่ข้อมูลนะครับ ยิ่งข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากๆนะครับ ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลที่สดใหม่และตรงประเด็นล่าสุดเลยครับ และ 3 นะครับ เป็นหน่วยงานหรือว่าบุคคลที่มีความรู้และได้รับการยอมรับนะครับ ซึ่งก็จะเพิ่มความน่าเชื่อถือว่าข้อมูลนั้นถูกต้องแน่นอน เมื่อเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปที่เราต้องทำก็คือ การอ้างอิงแหล่งข้อมูลนะครับ เพื่อเป็นการให้เครดิตกับเจ้าของข้อมูล และผู้อื่นที่สนใจนะครับ ยังสามารถเข้าไปดูรายละเอียดจาก แหล่งข้อมูลที่เราอ้างอิงไว้นะครับ โดยรูปแบบการเขียนข้อมูลอ้างอิงนะครับ ในการค้นหาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็มีหลักการเขียนดังนี้ เริ่มจาก ส่วนแรกนะครับ เขียนชื่อผู้แต่ง จากนั้นใส่จุด และเว้นวรรค1เคาะนะครับ ผมจะขออนุญาตเรียกเป็นเว้นวรรค1ครั้งเท่ากับ1เคาะนะครับ ส่วนต่อไปก็คือเขียนชื่อบทความครับ ใส่จุดและเว้นวรรค1เคาะนะครับ ส่วนต่อไปที่ต้องเขียนก็คือ สืบค้นเมื่อวันที่เท่าไหร่ เดือนที่เท่าไหร่ ปีอะไรนะครับ จาก URL นะ URL ก็คือชื่อเว็บไซต์ที่เราค้นหานะครับ นี่คือโครงสร้างในการเขียนรูปแบบการอ้างอิงแหล่งข้อมูลนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ชื่อผู้แต่งสำนักงานราชบัณฑิตยสภา ใส่จุดนะครับ เว้นวรรค1เคาะ ชื่อบทความก็คือการเว้นวรรค ใส่จุดและเว้น1เคาะ เขียนวันที่ในการสืบค้นข้อมูลนะครับ สืบค้นข้อมูลเมื่อ 18 เมษายน 2565 จากชื่อเว็บไซต์ตามนี้เลยนะครับ และสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในครั้งนี้นะครับ ในการรวบรวมข้อมูล เป็นการมุ่งหาแนวทางในการแก้ปัญหา ซึ่งในการรวบรวมข้อมูลนะครับ ก็ควรจะมีการวางแผนเพื่อความรวดเร็วและตรงประเด็นที่เราจะค้นหา ซึ่งในการรวบรวมข้อมูล สามารถทำได้หลายวิธีครับ แล้วก็จะมีวิธีที่เรานิยมใช้กันในปัจจุบันนั่นคือ การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ในการสืบค้นข้อมูลนั้น เราจะดูได้อะไรว่าข้อมูลน่าเชื่อถือ ก็ควรสังเกตจาก มีชื่อผู้แต่งที่ชัดเจน มาจากหน่วยงานหรือบุคคลที่มีความรู้และได้รับการยอมรับ นอกจากนั้นแล้วยังต้องแสดงวันเผยแพร่ที่ชัดเจน ยิ่งถ้าเป็นปัจจุบันยิ่งดีเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในครั้งที่ 2 การรวบรวมข้อมูลเพื่อแก้ปัญหา เป็นไงกันบ้างครับ ซึ่งใครที่สนใจนะครับ สามารถดูเนื้อหาเพิ่มเติม หรือดูเนื้อหาย้อนหลังได้ที่ QR code ตรงนี้ หรือเว็บไซต์ตรงนี้ที่อยู่ตรง description และช่องทางที่ง่ายที่สุดเลย นั่นคือช่อง YouTube และเพจ Facebook ครูต่อขอสอนนะครับ ขอให้ทุกคนบันเทิงกับการเรียนรายวิชา การออกแบบและเทคโนโลยี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กับครูต่อขอสอนนะครับ สวัสดีครับ
ก็เธอน่ารักจนเกินต้านขนาดนี้จะรักคนคนนี้เพราะคนอื่นก็สู้